เราไปอัปเดตอันดับความแข็งแกร่งทางทหารกันดีกว่ากับ 44 อันดับประเทศที่มีกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในปี 2024 ในเอเชียรวมไปถึงในอาเซียนด้วยว่าเหล่าสมาชิกอาเซียนเขาจะมีกองทัพที่แข็งแกร่งอยู่ในอันดับไหนกันบ้างพร้อมกับจำนวนทหารที่ประจำการอยู่ณขณะนี้กับจำนวนนิวเคลียร์ที่ประเทศนั้นครอบครองอยู่ถ้าพร้อมหัวหมุนกันแล้วไปดูกันเลย อันดับที่ 44 ประเทศภูฏาน จำนวนทหารที่ประจำการอยู่ณขณะนี้กว่า 7,500 นาย อันดับที่ 43 ประเทศเนปาลจำนวนทหารที่ประจำการอยู่กว่า 96,600 นาย อันดับที่ 42 ประเทศเลบานอนจำนวนทหารที่ประจำการอยู่กว่า 60,000 นาย อันดับที่ 41 ประเทศอัฟกานิสถานจำนวนทหารที่ประจำการอยู่กว่า 170,000 นาย อันดับที่ 40 ประเทศลาวจำนวนทหารที่ประจำการอยู่ประมาณ 29,100 นาย อันดับที่ 39 ประเทศกัมพูชาจำนวนทหารที่ประจำการอยู่กว่า 124,300 นาย อันดับที่ 38 ประเทศทาจิกิสถานจำนวนทหารที่ประจำการอยู่กว่า 8,800 นาย อันดับที่ 37 ประเทศมองโกเลีย มีทหารที่ประจำการอยู่กว่า 9,700 นาย อันดับที่ 36 ประเทศอาร์เมเนีย จำนวนทหารที่ประจำการอยู่กว่า 44,800 นาย อันดับที่ 35 ประเทศคีร์กิสถานมีทหารที่ประจำการอยู่กว่า 10,900 นาย อันดับที่ 34 ประเทศบาห์เรนมีทหารที่ประจำการอยู่กว่า 8,200 นาย อันดับที่ 33 ประเทศจอร์เจีย ทหารที่ประจำการอยู่กว่า 26,650 นาย อันดับที่ 32 ประเทศเติร์กเมนิสถาน มีจำนวนทหารที่ประจำการอยู่กว่า 36,500 นาย อันดับที่ 31 ประเทศเยเมน มีจำนวนทหารที่ประจำการอยู่กว่า 40,000 นาย อันดับที่ 30 ประเทศจอร์แดน จำนวนทหารที่ประจำการอยู่กว่า 100,500 นาย อันดับที่ 29 ประเทศโอมาน มีจำนวนทหารที่ประจำการอยู่กว่า 42,600 นาย อันดับที่ 28 ประเทศคูเวต มีจำนวนทหารที่ประจำการอยู่ณขณะนี้กว่า 17,500 นาย อันดับที่ 27 ประเทศศรีลังกา จำนวนทหารที่ประจำการอยู่กว่า 255,000 นาย อันดับที่ 26 ประเทศอุซเบกิสถาน จำนวนทหารที่ประจำการอยู่กว่า 48,000 นาย อันดับที่ 25 ประเทศกาตาร์เป็นประเทศเล็กๆที่มีจำนวนทหารประจำการอยู่แค่ 16,500 นาย อันดับที่ 24 ประเทศซีเรีย มีจำนวนทหารกว่า 169,000 นาย อันดับที่ 23 อาเซอร์ไบจาน มีจำนวนทหารกว่า 126,950 นาย อันดับที่ 22 คาซัคสถาน เป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่โตมโหฬาร แต่มีจำนวนทหารที่ประจำการอยู่ณขณะนี้ราว 39,000 นาย อันดับที่ 21 United Arab Emirates มีจำนวนทหารที่ประจำการอยู่กว่า 63,000 นาย อันดับที่ 20 ประเทศอิรัก มีจำนวนทหารที่ประจำการอยู่กว่า 193,000 นาย อันดับที่ 19 ประเทศมาเลเซีย มีจำนวนทหารกว่า 113,000 นาย อันดับที่ 18 ประเทศบังกลาเทศ มีจำนวนทหารกว่า 163,050 นาย อันดับที่ 17 ประเทศเกาหลีเหนือ จำนวนทหารที่ประจำการอยู่กว่า 1,280,000 นาย และมีจำนวนอาวุธนิวเคลียร์กว่า 50 ลูก อันดับที่ 16 ประเทศเมียนมา จำนวนทหารที่ประจำการอยู่กว่า 463,000 นาย อันดับที่ 15 ประเทศฟิลิปปินส์ มีจำนวนทหารกว่า 150,000 นาย อันดับที่ 14 ประเทศเล็กกระจิ๋วหลิวอย่างสิงคโปร์ มีจำนวนทหารกว่า 51,000 นาย อันดับที่ 13 ประเทศไทย มีจำนวนทหารที่ประจำการอยู่ประมาณ 360,850 นาย อันดับที่ 12 สาธารณรัฐจีนหรือไต้หวัน มีจำนวนกองทัพและทหารของตัวเองกว่า 169,000 นาย อันดับที่ 11 ประเทศซาอุดิอาระเบีย จำนวนทหารที่ประจำการอยู่กว่า 257,000 นาย อันดับที่ 10 ประเทศเวียดนาม จำนวนทหารที่ประจำการอยู่กว่า 450,000 นาย อันดับที่ 9 อิสราเอล จำนวนทหารที่ประจำการอยู่กว่า 169,500 นาย และมีจำนวนอาวุธนิวเคลียร์กว่า 90 ลูก อันดับที่ 8 ประเทศอิหร่าน มีจำนวนทหารกว่า 610,000 นาย อันดับที่ 7 ตกเป็นของอินโดนีเซีย จำนวนทหารที่ประจำการอยู่กว่า 404,500 นาย อันดับที่ 6 ตกเป็นของปากีสถาน มีจำนวนทหารกว่า 660,000 นาย และมีจำนวนอาวุธนิวเคลียร์กว่า 170 ลูก อันดับที่ 5 ตุรกี มีจำนวนทหารกว่า 355,200 นาย อันดับที่ 4 ตกเป็นของญี่ปุ่น มีจำนวนทหารกว่า 247,000 นาย อันดับที่ 3 ประเทศเกาหลีใต้ มีจำนวนทหารราว 500,000 นาย อันดับที่ 2 ตกเป็นของอินเดีย มีจำนวนทหารที่ประจำการอยู่กว่า 1,475,750 นาย และยังมีจำนวนอาวุธนิวเคลียร์กว่า 172 ลูก ส่วนอันดับที่ 1 ประเทศที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียก็คือพี่จีนนั่นแหละ มีจำนวนกองทัพทหารกว่า 235,000 นาย และยังมีจำนวนอาวุธนิวเคลียร์กว่า 500 ลูก แม่ ใครหน้าไหนในเอเชียจะกล้าไปสู้กับพี่จีนล่ะ ก็เลยทำให้จีนทรงอิทธิพลมาจนถึงทุกวันนี้ และดูเหมือนว่าจีนน่าจะทรงอิทธิพลขยายใหญ่ไปเรื่อยๆ แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร ถ้าหากคลิปนี้มีสาระความรู้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ SPY ทำคลิปต่อไปด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามล่ะ ขอบคุณเม้น1เม้น2คอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดเสมอ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ